สวัสดีค่ะ มื้อนี้กะขอเสนอเมนู ทอดปลากินกับตำบักต้องแซ่บๆ ค่ะ เฮาได้ปลานิลน้อยมากะผ่ากลางแบบนี้ค่ะ ผ่าท้อง ควักไส้ควักขี้ เอาเหงือกออก ไปล้างด้วยน้ำเกลือค่ะ ล้างน้ำเปล่าสองสามน้ำ จากนั้นก็นำมาหมักค่ะ หมักใส่เกลือ ใส่รสดี ใส่ผงชูรสนิดหน่อยค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาว ลูบๆ กลับด้านไปมาค่ะ ให้เครื่องปรุงซึมเข้าไปในเนื้อปลาค่ะ จากนั้นก็ตั้งหม้อใส่น้ำมัน พอน้ำมันเริ่มร้อนก็ใส่เกลือลงไปค่ะ เพื่อที่สิให้ปลาบ่ติดกระทะแล้วก็บ่ดีดค่ะ พอน้ำมันร้อนจัดนำปลาลงไปทอดเลยค่ะ ปลานิลสดๆ ใหม่ๆ ก็สิเป็นโตดีดโตงอแบบนี้ เฮาก็กลับด้านค่ะ เขาก็สิโตตรงเอง ทอดจนเหลืองกรอบจนเป็นที่น่าพอใจค่ะ เสร็จแล้วตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมัน จากนั้นก็เอาโตอื่นลงไปทอดต่อ นำบักต้องค่ะมาปอกเปียกค่ะ ล้างน้ำ ตำเครื่องค่ะ ใส่พริกสด พริกแห้ง น้ำตาลบักพร้าว ผงชูรส ตำรวมใส่กันค่ะ เฮาก็สิตำแบบนี้เนาะค่ะ เพราะว่าน้ำตาล ผงชูรสก็สิได้ซึมเข้าไปในบักพริก ก็สิเป็นอั่วรั่วใส่กันค่ะ ปลาร้าค่ะ ปลาร้าต้มสุก 2 ทัพพี น้ำปลานิดหน่อย โคเลโคเลค่ะ ให้น้ำตาลละลาย ยำบักต้อง สับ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  บีค่ะ บี บีเด้อค่ะ บ่แม่นเบบี เนี่ย จากนั้นก็เริ่มทำการตำเลยค่ะ ตำค่ะ โซโลเซเลไป เห็นแล้วน้ำลายแตกค่ะ เมนูนี้จองห้องน้ำไว้เลยค่ะ Booking toilet one room เนี่ย โซเลโซเลโซเล เสร็จแล้ว ตำบักต้องใส่น้ำปลาร้า ตักเสิร์ฟค่ะ บัดนี้ ฮองด้วยใบตองนิดนึงค่ะ เพื่อเพิ่มความเป็นอีสานอีหยังเนาะ กินคู่กับทอดปลานิลกรอบๆค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับฟังจนจบคลิปค่ะ ไว้ติดตามกันในคลิปถัดไปนะคะ มื้อนี้ขอตัวไปกินตำบักต้องก่อนนะคะ บ๊ายบาย